Morning นะฮะในช่วงต้นคลิปที่เห็นนั้นคือน้องเวลาที่ใส่ฟิลเตอร์ลงไปนะครับ <laughs> ไม่ได้เป็นการแต่งหน้าทาแป้งแต่อย่างใดนะแต่ก็เอามาให้ดูในหลายๆมุมเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวตลาดกันต่อแต่ตลาดนี้ไม่มีอะไรนะครับ sideway ในกรอบนะครับกรอบล่างนี่1610นะฮะกรอบบน1630ก็วิ่งอยู่แค่นี้แหละครับ จนกว่ามันจะมีการเลือกทางนะฮะแต่ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์ก่อนที่จะเลือกก็เดี๋ยวเราอัปเดตกันทุกวันอยู่แล้วไม่มีอะไรนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมและลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันพุธที่ 14 ธันวาคม ปี 2565 มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละตัวนะครับ ตัวแรกที่เอามาฝากคือ SGC นะ SGC นะธุรกิจนี้ทำเกี่ยวกับจำนำทะเบียนเป็นหลักเนาะผมว่ามีคนตั้งผิดว่ะ ตั้ง SCG เนี่ยมันเลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะเวลา ซื้อหุ้นนี่คุณต้องดูดีเนี่ยหุ้นไม่มีวอลุ่มนะอยู่ดีโผล่มาวันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเกิดจากการคีย์ผิดนะครับเรามาดู SGC กัน เพิ่งเข้าตลาดมาเมื่อวานนี้ดูใน Time Frame Day เนี่ยมันไม่เห็นอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดดูใน Time Frame 5 นาทีเนี่ยถือว่าสวยยังไงวันนี้ก็น่าจะมีการเล่นต่อแน่นอนนะครับแล้วก็ไปเล่นอยู่ในโซนที่น่าสนใจด้วยคือเขาเปิดวันนี้ประมาณ4บาทเนาะแล้วก็ขึ้นไปยืนที่5บาทเลยนะครับ ช่วง4บาทนะครับไป5บาทเนี่ยมันคือช่วงของการเปลี่ยนสเปซนะครับก็แต่ว่ามันเป็นหุ้นใหม่เนาะก็น่าจะแรงอยู่นะครับ ถ้าวิ่ง เกิน5บาทวันนี้เนาะ ถ้าเกิดวันนี้วิ่งในโซนที่ไม่ต่ำกว่า5บาท ก็จะไปต่อได้อีกเรื่อยๆนะครับให้ใช้ time frame 5 นาที เป็นตัว run trend ขึ้นไปนะครับถัดมาคือทีม เนี่ยมันสามารถยืนใน time frame day ได้อย่างนี้ก็เป็นการกลับตัวนะครับแบบนี้เราเรียกว่า bullish engulfing เป็นสัญญาณ bullish ที่ค่อนข้างแข็งแรงแนวต้านให้2แนวนะครับก็คือ10บาทแล้วก็ 10.70 สำหรับตัวทีมเนี่ยทำเกี่ยวกับพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ต่อด้วยตัว BRI เนี่ยผมเอามา remind ให้ฟังเพราะว่า BRI เนี่ยเป็นหุ้นไฮไลท์นะครับที่เราให้ไว้เมื่อน่าจะประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วมันก็มาเรื่อยๆเลย นะโซนเนี้ยก็ไต่มาเรื่อยๆแล้วใกล้จะถึงเป้าแนวต้านแล้วด้วยนะ แนวต้านก็คือ 11.4 นะครับตัว BRI นี้ทำโครงการหมู่บ้านนะครับหลักๆก็เป็นแนวราบซะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเกิดสามารถยืน 11.4 ได้ก็แนวต้านต่อไปคือ 11.8 นะครับ ต่อด้วยตัว INET นะครับ INET เนี่ยทำถือว่าค่อนข้างหลากหลายเลยครับ แต่ว่าธุรกิจหลักๆของเขาเนี่ยจะไปเน้นกับการปั้นบริษัทลูก เพื่อที่จะนำตัวบริษัทลูกเข้ามาสู่ในตลาด ใครที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมของตัว INET ผมได้ทำเจาะตื้นหุ้นเอาไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนั้นได้ ชุดนี้มีการกลับตัวแล้วนะครับ แนวต้านให้ 2 แนวก็คือ 5.8 แล้วก็ 6.4 ครับ ต่อด้วยตัว BWG ตัวนี้ทำเกี่ยวกับพวกบำบัดขยะบำบัดน้ำต่างๆนะครับ ในชุดนี้เป็นลักษณะของการจ่อเบรกคือต้องยืนยันนะครับว่ามันยังไม่ได้มีการเบรกแต่อย่างใดนะเป็นการจ่อเบรกซึ่งในกรอบเนี่ยแนวต้านจะไม่ไกลนะครับ ประมาณ 85 ตังค์แล้วก็ stop loss จะใช้ 71 ตังค์หรือว่า 65 ตังค์ก็ได้ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ต่อด้วยตัว Mac Mac ก็ร้าน Mac อ่ะกางเกงยีน Mac เสื้อยีน Mac ขายพวกเสื้อผ้านะครับ ตัวนี้ยืนได้แล้วนะครับ แต่ว่าลักษณะของการยืนของ Mac เนี่ย โดยส่วนมากนะ มันจะยืนแล้วก็ยืนไม่อยู่นะครับ ตัวนี้เอามาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับใครที่จะไล่ราคาเนี่ยไม่แนะนำให้ไปรอในแนวรับ แนวรับของเขาจะอยู่ที่ 9.80 นะครับ ถ้าเกิดใครรออยากได้ของนะครับ ผมแนะนำว่ารออยู่ในโซนนี้ ถ้าเกิดกลัวตกรถจะไม่มีอะไรก็แต่ตรงนี้ราคาแพงเกินไปนะครับ แนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ 10.8 ไม่ได้ไกลมากนะครับ แล้วก็แนวต้านถัดไปอีกก็จะอยู่ที่ 11.3 ครับ ต่อด้วยตัว JD Food นะครับ ตัวนี้ทำอาหารค่อนข้างชัดเจนเนาะ ในชุดนี้ขึ้นย่อยมีการกลับตัวแล้ว ถือว่าเป็นการกลับตัวต้นเทรนที่แท้จริงเลยครับ เพราะว่ามันอยู่ในโซนของแนวรับด้วยแล้วก็มีการกลับตัวด้วยนะครับ แนวต้านให้ 2 แนวนะครับ ก็คือ 3.45 แล้วก็ 3.8 ครับผม ถัดมาคือ AS AS เนี่ยทำเกมนะครับ ซึ่งในชุดนี้เนี่ยผมมองว่าชุด correction อาจจะนะฮะใช้คำว่าอาจจะจบแล้วครับ ก็คือขึ้น พักต้องเรียกว่าลงพักหลุดนะฮะลงพักหลุดเนี่ยเกิดครบ loop เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วจุดเนี้ยจะเป็นการกลับตัวในรอบใหม่ ซึ่ง ถ้าการกลับตัวรอบใหม่เนาะสมมติว่าผมนับชุดนี้เป็น1นะฮะแล้วนับเป็น A B C มันก็จบได้เหมือนกันนะ แล้วชุดถัดไปก็จะเป็นคลื่นที่ 3 ก็ได้ แต่จะนับเป็น 1 แล้วพักลงมาเป็น A อย่างเดียวก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันจะเป็นคลื่น 3 หรือว่าเป็น wave B ก็ตาม โอกาสที่จะไปแตะโซน 20 บาทมีทั้งคู่ เพราะฉะนั้นก็วางแผนเทรดได้นะครับ แนวรับโซนนี้นะครับ stop loss ประมาณ 15 บาท แล้วก็แนวต้านอยู่ที่โซน 20 บาท upside มีให้เห็นพอสมควรครับ ต่อด้วยตัว ITNS ตัวนี้ทำพวก Data Center Cyber Security อะไรต่างๆนะครับ จุดที่น่าสนใจคือผมให้ดู 2 แท่งนะครับ นั่นก็คือแท่งนี้นะครับซึ่งเป็นโซนของแนวรับนะครับ แล้วก็แท่งนี้เป็นแท่งของการ rejection คือมีแรงซื้อสนับสนุนเข้ามานะครับทำให้ราคามันไม่ได้ลงต่อ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะมองแนวต้านที่ 4.8 เอาไว้ก่อนเลยนะครับ วางแผนเล่นในระยะสั้นๆได้ แต่รอดูวันนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะ ถ้าวันนี้ไปเล่นในโซนที่ต่ำกว่า 4.22 ใช้เลขนี้ได้เลยนะครับ 4.22 ถ้าเล่นต่ำกว่าก็จะไม่น่าสนใจ แต่ถ้าเกิดไปยืนเล่นในตำแหน่งที่สูงกว่า 4.22 เป็นต้นไป ถ้าให้ดีก็ยืนเหนือ 4.36 ไปเลยนะครับ จะเป็นตำแหน่งที่น่าสนใจครับผม ถัดมาคือ 1E 1E เนี่ยทำเกี่ยวกับสื่อเนาะก็คือช่องวันนั่นเองนะครับโซนมันอยู่ในโซนของแนวรับมันยังไม่ได้มีการกลับตัวนะครับ มันแค่เล่นอยู่ในโซนของแนวรับเฉยๆถึงว่ามีความน่าสนใจนะครับ แนวต้านจะอยู่ประมาณ 9.6 แล้วก็ 10 บาท แนวต้านที่ไกลๆก็อยู่ที่ 11.4 ครับผม ถัดมาคือ PTTEP ตัวนี้เอามาให้ดูนะครับ เป็นเคสของการกลับตัวที่เกิด Morning Star นะครับ แนวต้านไม่ได้มองไกลมากครับ มองแค่ 183 บาทเท่านั้นนะ PTTEP ทำเกี่ยวกับพวกขุดเจาะน้ำมันต่างๆเนาะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ มันก็ส่งผลนะ ผมจะเอาตัวกราฟให้ดูนะครับ คือมันจะอ้างอิงกับตัว WTI นะครับ นี่คือราคาน้ำมันโลกนะครับ ซึ่งตัวราคาน้ำมันโลกเนี่ยเป็นการผันผวน ซึ่งเป็นแนวโน้มของขาลงนะครับ เราจะเห็นว่าการกลับตัวเนี่ยมันจะเป็นกลับตัวแล้วก็ลงก็คือเป็น sideway down ลงมาเรื่อยๆนั่นเอง ชุด correction จะเป็นชุดที่กลับตัวขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะสู้แรงลงไม่ได้อยู่ดี ปัจจุบันก็ยังคงเป็นขาลงครับ เอามาให้ดูทำไมนะครับ เพราะว่าในชุดที่มันมีการกลับตัวทุกครั้งนะครับ ที่มันเกิดลักษณะของ V shape นะครับ แบบเนี้ย มันก็จะเป็นการกลับตัวขึ้นไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งได้อยู่นะครับ แล้วก็โซนนี้มันเป็นโซนของการกลับตัวเช่นกันนะครับ มันก็เลยจะทำให้คนที่ทำเกี่ยวกับพวกน้ำมันต่างๆ เนี่ย มันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแบบนี้ เห็นไหม มันก็จะนำมาสู่หุ้นไฮไลท์ของเรานะครับ คือถ้าเกิดสนใจพวกปั๊มพวกปตท PTTEP พวกน้ำมันต่างๆนะครับ ผมจะแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่าครับ ตัวซัตโก้ครับ เพราะ 1 sizing ค่อนข้างเล็กครับ และถ้าเกิดการกลับตัวเนี่ย มันจะกลับค่อนข้างแรงครับ ตัวนี้เป็น bullish engulfing ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ลองมาดูนะฮะ การเกิด bullish engulfing ในอดีตของตัวซัตโก้เป็นอย่างไรนะครับ เช่นชุดนี้เลยนะ พอกลับตัวปุ๊บก็ปัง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 สามแท่งต่อกันเลยนะฮะ ชุดการกลับตัวในกรอบก่อนหน้านี้เลยนะครับ ก็คือเนี่ย bullish engulfing เนี่ยก็ปัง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 ก็กลับตัวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมก็มองมุมมองนะไม่ว่าจะเป็นทั้งตลาดโลกแล้วก็ตลาดที่บ้านเราก็เหมือนกันนะครับ ก็มองเป็นการกลับตัวทั้งหมดนะครับ โดยที่แนวต้านที่เล่นกันใกล้ๆก็คือ 4.6 ตรงนี้มีupside ให้วางแผนเล่นค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตัว stop loss ก็วางไว้ที่โซนตรงนี้ได้เลยครับ 4.08 ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับช่วงต้นคลิปของเราใครที่ได้การบ้านจะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองก็สามารถไปเฝ้าได้เลยส่วนเพื่อนคนไหนที่ถามคำถามไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันในช่วงท้ายคลิปนะครับแล้วก็ผมขอประชาสัมพันธ์นะครับเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของโปรโมชั่นในการจัดพอร์ตนะครับใครที่ลงทะเบียนเรียนกับอาจารย์ภูมินะครับคอร์สหุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตรุ่นที่ 6สำหรับคนที่สมัครภายในเดือนนี้จะได้รับคำปรึกษาในการจัดพอร์ตจากอาจารย์ภูมินะครับซึ่งคำปรึกษาอาจารย์จะไลฟ์ในกลุ่มปิดนะครับ ก็จะไลฟ์ในช่วงเดือนมกราคมนะครับคอร์สนี้จะสอนเดือนกุมภาพันธ์นะครับเรายังคงเปิดรับอยู่แต่ว่าสำหรับใครที่สมัครมาภายในเดือนธันวาคมเดือนนี้เดือนเดียวนะครับจะได้รับสิทธิพิเศษตรงนี้ไปเลยครับผมโอเคใครที่สนใจนะครับสามารถสอบถามเลยเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอร์สได้ที่ Line @MoneyHero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยโอเค อ่ะมาต่อในช่วงถามตอบคำถามนะฮะ มีนาทุน 1.4 วางแผนเก็บเพิ่มช่วงไหนดีครับเดี๋ยวจริงๆอันนี้ มันแล้วแต่เนาะมันแล้วแต่เราเลยนะครับผมจะไม่แนะนำว่าจะต้องเก็บแล้วกันนะแต่จะดูเป็นแผนไปเนาะตัวมีนาเนี่ยทำโลจิสติกนะครับ ทรงจ่อกับตัวนะครับยังไม่ได้กลับตัวมีแรงขายออกมาเรื่อยๆอาจจะต้องรอให้เขาสามารถยืนเหนือ 1.45 เป็นแท่งเขียวให้ได้ก่อนมันจะมีการกลับตัวต้นเทรนนะครับแต่ชุดนี้ก็ยังมองเป็นการทำฐานในกรอบอยู่นะครับยังไงก็ตามต้องวาง stop loss ไว้ที่ 1.26 ครับผม มือใหม่ค่ะอยากจะฟังความเห็นอาจารย์พืชเกี่ยวกับ Santa Claus Rally นะครับว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นในปีนี้หรือเปล่านะครับก็ มองว่ามันก็มองค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะเจอกับภาษี นึกออกไหมฮะคุณคิดว่า Santa Claus จะวิ่งหนีหรือวิ่งใส่ครับผมอาจจะวิ่งหนีก็ได้นะ <laughs> เพราะฉะนั้น มันมีปัจจัยที่มาควบคุมอยู่ มันทำให้ Santa Claus Rally เนี่ยอาจจะไม่เป็นอย่างที่ควรจะเป็นก็ได้เนาะมองอย่างนี้แล้วกันนะครับ KTB มีแววที่จะไปต่อไหมครับ KTB เนี่ยมันชัดมากเลยนะฮะที่เป็นขาขึ้นนะครับเห็นมี offer ขวางอยู่นะ 17.8 บางวันถึง 20 ล้านครับ ทุน 17.5 ตัวเนี้ยมันแรลลี่มาไกลมากครับอ่ะดูนะมันมาจากต่ำ10ป่ะวะ8 บาทนะฮะแล้วก็ทำชุดนี้ตรงนี้เป็น wave 3นะครับ เรามาลองตี Fibo ดูไหม จึ๊บ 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 ถึงแล้วนะฮะ 161.8% ที่ราคา 17.3 โดยประมาณนะ ก็ ตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นแนวต้านของเขาที่ชัดเจนแล้วล่ะนะฮะแต่ถามว่ามันมีโอกาสไปต่อไหมก็มีโอกาสนะครับแนวต้านถัดไปก็จะมองไว้ที่20 บาทครับผมแต่ทีนี้คือ การเห็น offer นะครับบอกบางวันก็ประมาณ20 ล้านเนี่ยมันก็เป็นปกติของตัว KTB นะซึ่งหุ้นใหญ่ในลักษณะอย่างนี้นะครับมันก็จะโผล่อยู่แล้วครับเนี่ยแนวต้าน ต้องเรียกว่าแต่ละช่องอ่ะมันก็ค่อนข้างหนาอยู่แล้วนะครับหนาไม่หนาเพื่อนๆก็เอาลองคูณดูนะครับ17คูณ6ล้านนะครับ <laughs> มันเป็นเงินเท่าไหร่ครับมันเป็นเงินแบบมหาศาลเลยนะกว่าที่จะผ่านไปแต่ละช่องได้เพราะฉะนั้นมันก็จะวิ่งไปแบบช้าๆแต่ก็ไปเรื่อยๆของเขาได้อยู่นะฮะ ตัว KTB อาจจะไม่ต้องบอกนะว่าทำอะไรนะครับตัว KTB ก็คือตัวกรุงไทยแบงค์นั่นเองนะครับ ถัดมาคือ CK ชอกันช่างนะครับทำพวกรับเหมาก่อสร้างกราฟเดือนมองเป็นรูปถ้วยกราฟเดือนเลยเหรอฮะมองเป็นรูปถ้วยได้ไหมอ่ะดูนะ CK ปรับกราฟเป็นเดือนนะครับถ้วยไหนวะ เดี๋ยวนะถ้วยตรงไหนอะ <laughs> ตัวนี้เหรอ แต่ถ้าเกิดจะมองเป็นถ้วยตั้งแต่ตรงนี้นะ มันก็ตั้งแต่ปี 2013 แล้วปะมันผ่านมานานแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่น่าจะเป็นถ้วยได้นะครับ ถ้าดูเป็น time frame month นะ อย่างที่เขาแจ้งนะครับ แต่ถ้าดูเป็น time frame day ก็ไม่น่าจะใช่เช่นกันครับผม SHR ทุน 4 บาทนะครับ แล้วไม่ break stop loss ควรอยู่ 3.74 ถูกต้องไหม ตัว SHR ตัวนี้ทำโรงแรมนะครับ stop loss เขาจะวางไว้ที่ 3.74 ได้ครับผม ใช้ตรงนั้นได้เลย วันก่อนอาจารย์พูดถึง AI เนี่ย พอพูดว่า AAI เนี่ยก็จะมีคนมาทักว่าทำไมถึงพูดว่า AI คุณต้องพูดแยกคำด้วยนะ โอเคครับ AAI นะฮะว่าจะเด้งแล้วลงต่อปรากฏว่าตลาดเฉลยแล้วเป็นตามนั้น อยากจะทราบว่าดูยังไง อาจจะต้องฝึกในการดูคลื่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องอ่าน Elliott ออกนะครับ แต่ว่า ฝึกดูกราฟให้มากเพียงพอแล้วกัน คุณจะสามารถ อ่านทรงในระยะสั้นๆได้ TC กับตัวหรือครับจริงๆตัว TC เนี่ยก็เล่าในคลิปที่คุณจรถามมานั่นนะฮะ ก็จริงๆแล้วก็เล่าไปแล้วนะครับ ใน TC เนี่ยก็มองว่าเป็นการ เด้งเพื่อลงต่อนะครับ TC นี่ทำอาหารสัตว์เป็นหลัก ขอความรู้ตัวยูป้าว2เนี่ยใกล้หมดอายุ แต่ทุกวันยังมีวอลุ่มคนซื้อ เลยสงสัยว่ามีแนวโน้มที่จะเล่นต่อหรือเปล่า จริงๆไม่ต้องสงสัยนะครับ คือมันค่อนข้างชัดเจนนะตัวยูป้าว2เนี่ย ผมจำเงินที่ใช้ทุนไม่ได้นะ น่าจะประมาณ50 ตังค์ มาดูแม่มันก็ได้ครับยูป้านี่ทำเกี่ยวกับกลุ่มพลังงานเนาะแม่เขาเนี่ยประมาณ18 ตังค์18 19 ตังค์ใช้ทุน50 ตังค์อ่ะเพื่อให้ได้ยูป้า1ตัว คือจ่ายเงิน50 สตางค์เพื่อให้ได้หุ้นที่ราคา19 ตังค์อ่ะมันก็ ไม่ make sense อยู่แล้ว ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขก็พอจะเดาออกนะครับ แต่คำถามคือมันมีคนซื้อตลอดมันก็มีอย่างนี้อยู่แล้วครับ เนี่ย โอ้มีคนซื้อตลอดเลย เขาจะซื้อไปเพื่อที่จะเก็งกำไรใช่ไหม เพราะว่าราคาปัจจุบันเนี่ยมันอยู่แค่ 0.01 ถ้ามันเด้งขึ้นมาที่ 0.02 เนี่ยมันก็จะกำไร 100% ก็ไม่รู้จะเถียงยังไงอะเนาะ ก็แล้วแต่แล้วกันนะครับ แต่ว่า มุมมองก็คือยังไงก็ไม่คุ้มนะครับ เข้าไปก็ตายเปล่าครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นก็เป็นลักษณะของการซื้อหวยแล้วกันนะ ถ้าถูกมันก็จะเด้งนะฮะ แต่โอกาสแทบไม่มีครับเหมือนกันนะกับการซื้อหวย ถ้าได้ก็จะได้มากแต่โอกาสแทบจะไม่มีเลยดูนะเนี่ยมีการซื้ออยู่ครับวันหนึ่งก็ประมาณหลายแสนหุ้นครับแต่หุ้นตัวละ1สตางค์ครับเงิน100,000 100,000หุ้นนี่ก็น่าจะประมาณ1,000อ่ะ <laughs> ประมาณ1,000 บาทครับผมเพราะฉะนั้นก็ แนวแบบซื้อหวยงวดละ 4-5 พันอยู่แล้วก็มาซื้อยูป้าว2ดีกว่าแต่ผมไม่แนะนำนะ ค่อนข้างเป็นแผนที่ไม่ดีนะครับ TTCL งบปีนี้ดีมากแต่ราคายังนิ่งๆแนวโน้มเป็นอย่างไรหรือราคารับรู้งบไปแล้วผมมองว่ามันรับรู้งบไปแล้วนะครับมันไม่ได้แบบว่ามันนิ่งๆนะฮะมันถือว่าขึ้นมาค่อนข้างพอสมควรนะครับตัว TTCL เนี่ยทำเกี่ยวกับพวกรับเหมาก่อสร้างเนาะรายได้มันก็จะสวิงไปสวิงมาอาจจะมีปีที่ดีปีที่แย่นะครับแล้วก็ตัว TTCL เนี่ยเสริมนิดนึงเขาไม่ได้รับเหมาก่อสร้างปกติเนาะมันเป็นแบบค่อนข้างเฉพาะทางนะครับเกี่ยวกับพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนาะเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขารับรู้มาแล้วนะครับเขาเด้งจาก4บาทมา4บาท60เนี่ย ก็เด้งมา10กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ มันไม่ได้ถือว่าไม่ได้รับรู้อะไรเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งแนวต้านของเขาอยู่ที่แถวๆ5บาทตรงนี้กลางทางเกินไปก็อาจจะไม่เหมาะที่จะวางแผนในการเล่นนะครับ เนี่ยแต่ราคายังนิ่งๆไม่นิ่งนะ คือราคาตรงนี้ก็วันที่23เดือน11วันเนี้ย วันที่13ธันวาเนี่ยที่ผมอัดเนี่ยราคามันก็ขึ้นเกือบทุกวันนะฮะผมไม่ได้มองว่าราคามันนิ่งนะครับ สอบถามครับทำไม RSI ของ Trading View กับ Finansia Hero ถึงไม่เท่ากันเช่น Asian แบบนี้จะใช้ยังไงผมชอบใช้ Indie ตัว RSI ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ตัวอัลกอริทึมหลังบ้านของแต่ละโปรแกรมเขาจะมีการตั้งค่าต้องเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นการ gen ค่าขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นการที่ตัวการแสดงผลของ indicator แม้การตั้งค่าเป็นค่าเดียวกันเนี่ยผลอาจจะออกมาไม่เหมือนกันเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้ครับแต่มันจะไม่เหลื่อมกันมากครับมันจะค่อนข้าง relate กันอยู่ครับ แต่ทีนี้แบบว่ามันควรจะทำยังไงดีถูกต้องไหม จริงๆตัว RSI เนี่ยมันเป็นตัวที่ sense แต่ว่า ไม่ได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ถือว่าการที่มองเนี่ยมันจะอาจจะแบบมองไม่ออกเลยมันก็พูดยากนะยกเว้นแต่ตัวที่มัน sense เร็วนะครับยกตัวอย่างเช่นตัว Sto อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ sense เร็วมากกว่าตัวนั้นน่ะ มันก็จะเหมาะกับการตัดสินใจที่รวดเร็วมากกว่าทีนี้ควรทำยังไงดีโดยส่วนตัวนะ ผมไม่ได้ใช้ indicator เลยนะครับอย่างที่ทุกคนดูนะครับผมก็มาให้ดูในรายการทุกวัน แต่ว่าเราจะแกะ ออกก่อนตัว indicator จะออกด้วยซ้ำ นึกออกไหมฮะเพราะอะไรครับเพราะตัว price action มันจะใช้เวลาในการสร้างที่สั้นกว่าครับต่อให้เป็น MACD RSI หรือว่าจะใช้ indicator ตัวอื่นก็ตามครับมันก็จะประเมินจากสองส่วนเป็นหลักครับก็คือ ตัวราคากับตัว volume เนาะมันไม่อิงราคามันก็อิง volume ครับมันใช้การคำนวณเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามครับ MA Moving Average อะไรพวกนี้นะครับมันจะเกิดช้ากว่ามันจะ ส่ง ticker ที่ช้ากว่า พวก Price Action เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ใช้ตัว indicator อะไรเลยนั่นเองเนาะแต่ก็ ลองดูแล้วกันชอบโปรแกรมไหนก็ใช้โปรแกรมนั้น อีกอย่างหนึ่งคือ Trading View ถ้าเกิด ไม่ใช่ตัว Premium นะครับ การแสดงผลมันจะช้ากว่าอยู่แล้วเนาะ ผมไม่รู้ว่าเกิดจากเหตุผลนี้ด้วยหรือเปล่านะ ถ้าซื้อ NWR 75 ตังค์ขาย 85 ตังค์ stop loss 73 อันนี้พอได้ไหมครับ ตัว NWR ตัวนี้ก็ทำเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างเหมือนกันนะครับ เนี่ย เขาจะ stop loss ที่ 73 ก็พอไหวเนาะ จะลองดูก็ได้ครับ stop loss 73 แต่ว่า ตั้ง target ที่ 85 คิดว่าไม่ถึงนะครับ อาจจะต้องตั้งที่ต่ำกว่านั้น เช่น 82 ตังค์ครับผม TTA เก็บของได้ไหมอันนี้ตอบไม่ได้นะครับ ว่าควรเก็บหรือไม่ควรเก็บต้องไป คิดเอาเองนะครับ หรือ พอรอแถวๆ7บาทดี TTA นะครับ เดินเรือเนาะชุดนี้เนี่ยเป็นเพียงการทำฐานนะครับ ไม่ได้มีการกลับตัว จะไปรอที่ 7 บาท คือหลุดโลนะ 7.2 แปลว่าไม่ขึ้นเลยนะ ถ้ารอ 7 บาท แปลว่า กลายเป็นขาลงต่อการทำฐานชุดนี้ไม่มีความหมายนะครับ ในกรอบนี้มันเล่นในกรอบสวิงนะครับ แนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ 8.4 แนวรับ ก็มองที่ประมาณ 7.5 แล้วกัน ก็ไปวางแผนเทรดกันดูนะครับ ขอแนวโน้ม CMO CMO เนี่ยทำเกี่ยวกับพวกรับจัดงานอีเวนต์ต่างๆนะครับ โอ้โหทิศทางขาลงชัดเจนมากครับ ก็ไม่มีแผนในการเทรดเลยนะครับลุ้นเด้งก็แถว 3.8 นะครับ มีโอกาสเด้งได้ แต่เป็นการเด้งพลงต่อ IRPC ออกเซ็ตแล้วจะเป็นอย่างไร IRPC จริงๆเขารับรู้ มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ ที่เขาเป็นขาลงนะครับ หลังจากออกจากเซ็ตก็น่าจะลงต่อแล้วครับ แต่คงคิดว่าลงไม่มากแล้ว downside มันค่อนข้างน้อยแล้ว IRPC เนี่ยทำหลายอย่างนะครับ หนึ่งในนั้นก็เป็นพวกโรงกลั่นด้วยนะ IRPC เนี่ยถือว่าลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ จาก 4 บาทเหลือ 3 บาท เหลือ 2 บาทกว่านะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดหลุด โซนนี้ก็น่าจะร่วงยาวเลยนะครับ แนวรับก็ประมาณ 2 ต้นๆ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสเด้งได้แถวๆ 2.9 นะครับ สวัสดีครับ JKN อันนี้ทำสื่อเนาะทรงเหมือนพักตัวเพื่อขึ้นต่อหรือเปล่า อ่ะ มาดูนะ JKN พักต่ำไปนะครับ ไม่ได้มองว่าเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นนะฮะแต่อาจจะมีเด้งได้อยู่ในโซนนี้ เด้งก็ไม่น่าจะเกินแถว 4.5 ครับ สบายสบายนี่ทำเทคนะครับ แล้วก็ไปลงทุนกับหุ้นหลาย ๆ ตัวเนาะอาจารย์มองว่าจะหลุด 10.4 ไหมผมมองว่าหลุดครับ สบาย มันจะไม่สบายตอนนี้แหละ <laughs> อ่ะหลุดแล้วนะฮะนี่ลงมา 10.3 แล้วก็น่าจะลงต่อครับ แนวรับถัดไปประมาณ 8 บาทกว่าๆครับผม รายการดีมากครับ ตัว W นะครับ ว้าว พิซซ่าบูดเน่าหมดแล้ว จะเก็บไว้ทำปลาร้าหรือโยนทิ้ง ว้าว ว้าวยืนได้ไหม ว้าวยืนไม่ได้นะครับแต่ว่าในกรอบล่างของเขาเนี่ย มันคือประมาณ 1.8 ครับก็ถ้าเล่นอยู่ในกรอบก็ ขนไปโซนบนได้ครับ 2.2 แนวโน้ม TKS กับ NetBay TKS เนี่ยจริงๆในคลิปนี้เลยอ่ะผมเล่าไปแล้วคลิปที่คุณพัฒนาบัวงามถามมาเนี่ยผมเล่าไปแล้วผมจะขอข้ามแล้วกันเนาะจริงๆมันอยู่ในหุ้นการบ้านด้วยนะครับแล้วก็ NetBay ก็ทำเทคพัฒนาแอปต่างๆนะครับ NetBay แนวโน้มเป็นขาลงครับแต่แนวรับเนี่ยค่อนข้างชัดเจนครับที่24 บาท รบกวนสอบถาม CPH ตัวนี้ทำเสื้อนะครับทำเสื้อผ้าหลักๆก็เป็นเสื้อนั่นแหละนะฮะ ถือยาวได้ไหมคะ ต้องไปดูคุณภาพอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ ผมว่ามันไม่ค่อยมีอะไรที่มันว้าวนะมันเป็นโรงงานที่ผลิตเสื้อต่างๆครับน่าจะแบบตามออเดอร์ของลูกค้าอย่างเงี้ยทุน39ต้องไปทำการบ้านต่อเนาะ ทุน39จะถือยาวนี้ได้ดอยยาวแน่ๆเลยนะครับ ถ้าอยากถือยาวต้องให้ได้ต้นทุนต่ำๆต้องมีความได้เปรียบนะครับต้องได้เลข2ครับ25 27แถวๆนี้ครับ แนวโน้มโพลีเป็นอย่างไร โพลีนี่ก็น่าจะเพิ่งเข้าตลาดนั่นไงนะฮะโพลีทำเกี่ยวกับพวกชิ้นส่วนยานยนต์นะครับทำมานานแล้วเนาะแต่ว่าเขาเพิ่งเข้าสู่ตลาด ก็แนวโน้มดีครับโซนนี้เป็นการพักตัวที่ถือว่าใช้ได้นะครับ stop loss ใช้เป็น10 13 บาทนะฮะ โอเค อ่ะสุดท้ายนะ อยากสอบถามหุ้นไมโครครับเพิ่งซื้อวันศุกร์เนื่องจากทะลุต้าน 4.6 อยากทราบแนวโน้มปัจจุบันมันยังทำฐานครับมันยังไม่มีการกลับตัวครับนี่ชุดนี้เป็นการทำฐานอยู่ครับแล้วก็ลงมาปิดแก็บแล้วมีแรงซื้อแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับชุดนี้จะมีการพักตัวนะครับพักตัวลงมาซึ่งแนวรับของเขาจะอยู่ประมาณ 4.3 ครับผมโอเคจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อลืมบอกนะครับตัวไมโครเนี่ยทำสินเชื่อพวกรถบรรทุกนะฮะเป็นรถบรรทุกมือ2ด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับในคลิปจะได้ยินเสียงน้องร้องอยู่เรื่อยๆนะฮะ ขออภัยด้วยถ้าเกิดมีเสียงแทรกนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย